อ่ะครับ ตัวนี้ไม่มีสคิวนะครับ เป็นเต่าที่หายากกว่าปกติ โดยทั่วๆไปแล้ว เอ่อ ประมาณสิบตัวจะมีให้เห็นสักตัวหนึ่งนะ ลักษณะมันจะเหมือนเต่ากาลาปากอส เพราะว่าจะไม่มีสคิวตรงนี้นะครับ จะหายากนิดนึงเนี่ย สังเกตดู อ่ะ ดูนะครับ ตัวนี้สิบนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ สิบนิ้วครึ่งเหมือนกัน นะ ขออนุญาตนิดนึง หายากเขาชอบเดิน ไม่เบี้ยวนะครับ ไม่เบี้ยว ไม่ ไม่เบิ้ลนะครับ กลมดิ้งดองเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดู กลมนะครับ กลมมากเลย ดูจากด้านบน ด้านข้างนะครับ แต่เย็นนะ ค่อยๆดู ผมถ่ายละเอียดเลยนะ ให้ดูเลยชัดๆเลย ขี้แล้ว <laughs> ถ่ายวัสลีนหน่อยแวววับเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเรียบนะ ดูเอานะครับ ตัวนี้จะเชื่องหน่อยนึง ตัวที่แล้วชอบเดินมากๆ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ ไม่เบิ้ลไม่เบี้ยว รอยขยายมาเพียบ อ่ะ คราวนี้ผมจะใส่สองตัวละ